สวัสดีค่ะ สวัสดีกับทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอย ทางช่องจูจุ๊บหกสามเก้าห้า แนวทางเลขเด็ดกันเช่นเคยนะคะ เรามาดูผลหวยฮานอยของเมื่อวานกันก่อนนะคะ หวยฮานอยของวันที่แปดกุมภาพันธ์ว่าออกอะไรกันบ้างนะคะ เมื่อวาน แอดให้แนวทางเน้นวิ่งรูดเด่นหกรองเก้านะคะ ฮานอยพิเศษ สามตัวบนออก ศูนย์ศูนย์ห้า ล่างออก ศูนย์เจ็ด ฮานอยพิเศษไม่เข้านะคะ ส่วนฮานอยปกติ บนออก เก้าเก้าหนึ่ง ล่างออก สามสาม มาตัววิ่งตัวรองนะคะ มาเก้า ฮานอยปกติออก เก้าเก้าหนึ่ง บน เอ่อ เราก็มาดูเลขเจาะนะคะว่ามีไหม อ่ะ มา เก้าหนึ่ง ตัวรองนะคะ ฮานอยปกติเข้า เก้าหนึ่ง บนนะคะ ฮานอย วี ไอ พี บนออก หกห้าสาม ล่างออก ห้าเจ็ด อ่ะ อันนี้ไม่เข้านะคะ ไม่มีเลขวิ่ง แล้วก็ เอ่อ ไม่มีเลขวิ่งทั้งสองตัวเลย สรุปนะคะ ผลฮานอยของเมื่อวานนี้ เข้าฮานอยปกติ อ้อ ลืมลืมลืม แอดลืมไป ฮานอย วี ไอ พี บนออก หกห้าสาม เนี่ย หกมา มีหกอยู่หลักร้อยเนี่ย มาตัววิ่ง เข้าตัววิ่งนะคะ นะ สรุปนะคะ ทั้งสามฮานอยนี้ มา มา เอ่อ ฮานอยของเมื่อวานนี้ มาวิ่งรูด เอ้ย มาวิ่งเด่นหกรองเก้านะคะ ถ้าใครเล่น เล่นวิ่ง อย่างเดียวก็โอเคนะคะ ถ้าเล่นรูดเนี่ย จะเข้าแค่ฮานอย เอ้ย จะเข้าแค่รองเก้าฮานอยปกติเท่านั้นนะคะ ถ้าเล่นรูด สรุปแล้วก็คือเข้าฮานอยปกติ เลขเจาะ เก้าหนึ่ง ตรงๆเลยนะคะ มาบน ส่วน วี ไอ พี เข้าวิ่งหกนะคะ เพราะว่าหกมาอยู่หลักร้อย ก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ถูกฮานอยเมื่อวานด้วยนะคะ ทีนี้เราก็มาดูเลขในตารางกันบ้างนะคะ ว่าแอดมีเลขอะไรให้บ้างนะคะ มีศูนย์ มีหก มีสาม มีสอง มีเก้า มีหนึ่ง และมีห้า มาดูชุดวินกันค่ะว่าเข้าไหม อ่า ชุดวิน จะมาฮานอย วี ไอ พี ฮานอยเดียวเนาะ คือหกห้าสาม นี่ค่ะหก ห้าสาม หกห้าสาม เอ่อแนวทางของเมื่อวานนะคะชุดวินเข้าฮานอย วี ไอ พี สามตัวเลยค่ะหกห้าสาม อ่ะเมื่อวานเข้าชุดวินสามตัวนะคะทีนี้ชุดวินสองตัว มีเข้า ศูนย์ห้านะคะ ศูนย์ห้าบนฮานอยพิเศษ ถ้าใครจับเล่นวินสองตัวชุดนี้ก็เข้าฮานอยพิเศษบนเลยศูนย์ห้า และก็ ศูนย์เจ็ดไม่มีเนาะเก้าหนึ่งก็มีอยู่แล้วเก้าหนึ่งด้วย และฮานอย วี ไอ พี ห้าสาม ถ้าจับชุดวินก็จะได้ทั้งหมดสามชุดเลยนะคะที่เข้าก็คือศูนย์ห้า มาฮานอยพิเศษ เก้าหนึ่งมาฮานอยปกติและห้าสาม ห้าสามมาฮานอย วี ไอ พี ค่ะ เล่นชุดไหนก็ชอบ ถ้าใครเล่นชุดนี้ก็ถูกชุดนี้ก็ถูกเหมือนกันนะคะแต่ว่ามันไม่ได้เข้าทุกฮานอยนะ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ถูกเมื่อวานนี้ด้วยนะคะ มาดูแนวทางหวยฮานอยของวันนี้กันบ้างนะคะวันที่เก้ากุมภาพันธ์ค่ะว่ามีเลขอะไรกันบ้างนะคะ แนวทางหวยฮานอยของวันนี้นะคะ แอดให้เล่นเน้น วิ่งรูดเด่นสามรองศูนย์นะคะ ตัวเด่นก็มีด้วยกันสี่ตัว มี สามศูนย์ สามสี่ สามหก และ สามเก้า ค่ะ ตัวรองนะคะ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก และ ศูนย์เก้า ส่วนตัวกันนะคะ มี สามหนึ่ง สามเจ็ด ศูนย์เจ็ด และ ศูนย์แปด ค่ะ แล้วก็เรามาดูแนวทางในตารางกันบ้างนะคะ ว่ามีเลขอะไรกันบ้างนะคะ มีสี่ มีสาม มีหก มีห้า มีศูนย์ มีเจ็ด และมีเก้าค่ะ หากใครชอบเล่นวิ่งรูด ก็ตัววิ่งตัวรูดก็คือสามกับศูนย์นะคะ หากใครชอบเล่นชุดเจาะก็มีด้วยกันทั้งหมดสิบสองตัว ตามนี้เลยนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเล่นตัวไหน จะเล่นทั้งหมดเลยก็ได้ หรือจะเล่นเฉพาะตัวเด่น ตัวรองหรือตัวกันนะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ ส่วน ในตารางนี้สามารถเล่นวินสามตัว และสองตัวได้ค่ะ ถ้าชอบ ชุดนี้ก็จะเยอะหน่อยนะคะ ถ้าจับเล่นวินสองตัว สามตัวก็ จับเล่นได้เหมือนกันนะคะ สามตัวเมื่อวานเข้านะคะ ก็ไม่รับประกันว่ามันจะเข้าทุกฮานอยหรือทุกวันหรือเปล่านะคะ เอาเป็นว่าแล้วแต่ความชอบ เราชอบแบบไหนแล้วก็ เล่นแบบนั้นนะคะ หรือถ้าใครไม่ชอบเลยก็เข้ามาดูเพื่อเป็นแนวทางก็ได้นะคะ เข้ามาดูเพื่อ เข้ามาดูเพื่อความบันเทิง เอ่อ ใครอยากจะฟัง ชอบฟังเสียงแอด เอ่อ พูดเรื่องแนวทางก็เข้ามาฟังกันได้นะคะ ถ้าแค่เข้ามารับชมรับฟัง เพราะว่า แอดให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ ชอบก็จัดไปนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องไม่ต้องตามไม่ต้องเล่นตามก็ได้ค่ะ ก็ไม่ว่ากันไม่เป็นไร อันนี้แอดให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และควรเล่นอย่างมีสติทุกครั้งด้วยนะคะ หากใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอด เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ หากใครยังไม่ได้กดติดตาม แอดก็ขอฝากช่องเล็กๆด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งอันบนสุดด้วยนะคะ เผื่อเวลามีคลิปมาใหม่ๆ ก็จะระบบทาง YouTube ก็จะแจ้งเตือนให้เรารู้ว่ามีคลิปมานะคะ จะได้ไม่พลาดการรับชมนะคะ ยังไงก็ ขอให้เย็นนี้ทุกคน โชคดีมีโชคดีมีลาภ เฮงเฮงรวยรวยปังปังกันทั่วหน้านะคะ แล้วก็ แล้วก็จะมาพบแล้วก็มาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ในคลิปต่อไปนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามารับชม ทางช่อง หวยฮานอยจูจูบหกสามเก้าห้าแนวทางเลขเด็ดกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ